นะคะ น้ำใสๆด้านบนนี้แหละที่มีประโยชน์มากๆนะคะ จะแยกส่วนออกมานะคะ เป็นน้ำปูนขาวนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็กรองเฉพาะน้ำใสๆด้านบนนะคะ ใส่ขวดไว้หรือว่าภาชนะนะคะ ไว้ใช้ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมน้ำใส่แก้วนะคะ ใช้น้ำอุ่นก็ได้ค่ะทุกคนจะได้ละลายง่ายๆนะคะ แล้วก็ยาพาราหนึ่งเม็ดค่ะ ลงไปละลายเลย หรือใครจะทุบหรือว่าบดก็ได้นะคะ อัตราการใช้เตรียมน้ำใส่กระบอกฉีดนะคะ สองลิตรค่ะ ตามด้วยยาพาราที่เราละลายในน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งแก้วค่ะ เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำปูนใส หนึ่งแก้วค่ะ ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปฉีดพ่นทางใบตามต้นไม้พืชผักสวนครัวที่เราต้องการยับยั้งและป้องกันโรคเชื้อราได้เลยค่ะ เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง